เราจะมีเรื่องของจีนศึกษาเรามีตอนนี้ก็เต็มแล้วเรากล่าวว่าจะรับถึงหมื่นสอง แต่ให้ทุนโดยเริ่มจากปีหนึ่งมาเลยก็มีการให้
คนจีนในเมืองไทย ปีพุทธศักราช และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย ของคณะเป็นโค เป็นประธานมูลนิธิคนแรก
แล้วก็มีตติยภูมิบางสาขาตติยภูมิ
จีนกว่า สองแสน คนที่ยังยากจนและพัฒกิจและภารกิจที่มูลนิธิป่อเต็กตึง
ห้องผ่าตัดที่ทันสมัยรวมทั้งห้องคลอดปลอดเชื้อร้อย
เดินงานครบ แปดสิบ ปี เมื่อพุทธศักราช
ติวให้ก็พี่ๆก็ให้ความสนุกสนานเฮฮาเป็นกันเองค่ะ
ได้ท่องได้แต่ว่าเอ่อ
ก็เป็นโครงการนะคะความร่วมมือสามสถาบันก็คือมูลนิธิป่อเต็กตึงนะคะโรงพยาบาลหัวเฉียวแล้วก็มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ นะคะโครงการนี้ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อจะเพิ่มโอกาสการศึกษา ให้กับนักเรียนนะคะที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ มีความประพฤติดีนะคะแต่เราก็ไม่ได้คาดหวังว่าเราต้องการเด็กที่เรียนหนังสือเก่งมากนะคะแต่ต้องเป็นเด็กที่มีความมุ่งมั่นและอยากจะเป็นพยาบาลวิชาชีพ เพราะเราต้องการที่เราต้องการที่จะเพิ่มบุคลากรนะคะไปทำงานกับโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลในสังกัดมูลนิธิป่อเต็กตึงที่มีความประสงค์ที่จะให้การดูแลคนไข้ทุกเศรษฐฐานะก็คือดูแลทั้งคนรวยคนจนนะคะคนคนที่ขาดโอกาสทางการ รักษาก็คือเป็นพวกคนที่ไม่มีสิทธิ์อะไรต่างๆโรงพยาบาลก็จะให้การดูแล โดยที่ไม่มีการเอ่อเรียกร้องค่าใช้จ่ายนะคะอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่โรงพยาบาลมีความประสงค์ที่จะเพิ่ม เพิ่มหรือว่าขยายบริการทางการแพทย์ให้ ให้สามารถไม่ให้บริการในเชิงกว้างและก็เชิงลึกได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนที่เอ่อ มาประชาสัมพันธ์ที่โรงพยาบาลในเขตแม่สอดก็เพราะว่าส่วนหนึ่งก็ตัวเองก็เป็นคนที่เกิดที่นี่นะคะก็อยากจะนำโครงการดีๆเนี่ยมาให้น้องๆที่ มีภูมิลำเนาอยู่ในอำเภอแม่สอดนะคะได้รับทราบก่อน แล้วในกรณีที่น้องๆของอำเภอแม่สอดเนี่ยนะคะเข้าร่วมโครงการโรงพยาบาลก็มีการจัดติวให้นะคะมีการช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะคะมีจัดหาที่พักให้พาไปสอบนะคะทั้งสอบสัมภาษณ์และก็สอบข้อเขียนนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ อาจจะ น้องๆที่อยู่ที่แม่สอดก็จะได้รับสิทธิพิเศษมากกว่าที่ ที่อยู่ที่จังหวัดอื่นๆ ที่สนใจนะคะอยากจะเข้าร่วมโครงการนี้ค่ะ ก็สามารถเปิดเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของโรงพยาบาลหัวเฉียวนะคะ ที่มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรตินะคะ แล้วก็หรือไม่ก็โทรติดต่อไปที่แผนกบุคคลของโรงพยาบาลหัวเฉียวได้ นะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ